ระบบสุริยะจักรวาลมีดวงอาทิตย์เป็นศูนย์กลางมีดาวเคราะห์ต่อไปนี้ดาวพุธดาวศุกร์ดาวโลกดาวอังคารดาวพฤหัสดาวเสาร์ดาวยูเรนัสดาวเนปจูน ดาวพลูโตคือดาวเคราะห์แคระนี่คือ solar system หรือระบบสุริยะมีดาวเคราะห์ทั้งหมด8ดวงดาวพุธ ดาวศุกร์ ดาวโลก ดาวอังคาร ดาวพฤหัสดาวเสาร์ดาวยูเรนัสดาวเนปจูน และมีดวงอาทิตย์เป็นศูนย์กลาง
ยานอวกาศ และเพื่อนมนุษย์ต่าง น่ารักมากๆเลยค่ะ โลกหมุนรอบดวงอาทิตย์หนึ่งรอบเท่ากับ365 วันหรือ1 ปี โลกที่มีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ได้แก่คนสัตว์ต้นไม้แถมยังมีน้ำอยู่ด้วย3 ส่วนใน 4 ส่วนของพื้นที่ทั้งโลก
บ้านนี้มันนะคะต่างมีดาวเสาร์มีตลกก็ มี โลกมีดวงอาทิตย์มีดาวเสาร์
ดวงดาวในอวกาศได้แก่ ชุด ถุงมือ รองเท้าบูท หมวก ออกซิเจนและถังน้ำ นักบินอวกาศหนักทั้งหมด113 กิโลครับถ้าเราไม่ใส่ดูน้ำบินอวกาศเราไม่นอกโลกไม่แก่เป็นตัว เป็นใน15 วินาทีและสามารถตายได้